อาการเสียของ เราเตอร์ตอนนี้ที่มีปัญหาก็คือว่า เนี่ยครับพอเปิด เสียบสวิตช์แล้วมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ไฟสีส้มติดไว้อย่างนี้ตลอด แล้วก็ไฟบนเสาก็ไม่ติด นะครับ แล้วเนี่ยกระพริบกระพริบกระพริบอยู่สองรอบ นะครับ แล้วก็ เป็นเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้เดี๋ยวจะลอง กดปุ่มรีเซ็ตหลังเครื่องดูนะครับ กดค้างเอาไว้ กดแล้วนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8เนี่ยครับ 8 วิแล้วมันก็เครื่องก็ไม่รีเซ็ต ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับ นะครับ กดเนี่ยยังกดปุ่มรีเซ็ตค้างไว้อยู่ ไฟก็ไม่กระพริบไม่มีการรีเซ็ตอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้นนะครับ แล้วเดี๋ยวสักครู่หนึ่งไฟมันก็จะกระพริบ2ทีแล้วก็ ดับไปแล้วก็ติดขึ้นมาเอง เป็นอย่างเงี้ยตลอดวนลูป เครื่องเพิ่งแกะกล่องใช้วันนี้นะครับ เพิ่งได้รับเครื่องมาวันนี้ ก็ไม่ทราบว่ามันเป็นปัญหาเพราะอะไรเหมือนกันครับ ปกติก็เดิมก็ใช้ เราเตอร์ของ Xiaomi อยู่แล้วตัวเก่า อันนี้ก็จะเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้ ก็เนี่ยครับปัญหา